อาภิวาทพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของเรา อัญชลี วันทา อภิวาทสังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของเรา อัญชลี วันทา อัญชลี
ตอนนี้นะครับที่วัดป่าตะกอใต้นะครับก็จัดงานปฏิบัติธรรม
ขอขอศีลด้วยนะครับอาจารย์ อาจจะอาราธนาธรรมเป็นทำนองสรพัญญะเลยนะครับ
ก็พระอาจารย์มหาใจเขมจิตโตนะครับ วัฒนสงครามก็มาให้กำลังใจ กับอุบาสกอุบาสิกา หมู่บ้านตะกอใต้นะครับ วัดป่าตะกอใต้ ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
นะ โมตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้นะครับกำลังจะ
อะ ระหะโต สัมมา
เริ่ม
สัมพุทธัสสะ
นะครับ ที่ลานธรรม
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ลานธรรมชั่วคราวนะครับที่ทำขึ้น
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ
วันนี้วันที่สิบเก้า
โม ตัสสะ ภะคะวะโต
พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมา จาโลกา ทิปติสัมปติ กัตอันทลิยัน ทิวลังขยาจตา สันติทสันตา ปาชาคชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังประชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิสักดา ว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตนมัสการ ประดิษฐานที่ส ม ควรแล้วจึงบังคม จุริบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ ฟ้าละเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราชญ์สุธรรมาทลุจี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทินกราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพ สังขารา อนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสมัคโค วิสุทธิยาติ ขอ ถวายความนอบน้อม ต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ขอความสุขความเจริญ และความตั้งมั่นในธรรมวินัยจงมีแด่ญาติโยม ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอเป็นการบรรยายธรรมเนาะจะได้ง่าย วันนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาที่ คณะสงฆ์วัดบ้านตะเคราะห์ใต้ โดยท่านพระอาจารย์โกนะบ่ได้ถามชื่อจริงเพิ่นซ้ำ อาจารย์อาจารย์ประธานที่พักสงฆ์ ได้จัดให้มีโครงการ ปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา แล้วก็สังฆบูชา โดยเฉพาะปรารภพุทธบูชาเนื่องใน โอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา ต่อเนื่องถึงวันอัฐมีบูชา เดี๋ยวผู้ใดผู้ใดฟังอีสานบ่ออกมีบ่ บ่มีเนาะเอาภาษาบ้านเฮาเนาะ อ่ามันจังมันจังบ่คล่องแคล่วนะ ก็ อาตมาจะสลับกันก็แล้วกันแล้วก็เพื่อประโยชน์กับผู้ฟัง ที่โยมอบต.บรรลุถ่ายทอดสดด้วยนะ ความจริงวันนี้มีหลายเรื่อง มีหลายแนวอยากบอก แต่ว่า โอกาสอาจจะบ่สะดวกทั้งหมดนะอาจจะเว้าได้เป็นบางเรื่อง แล้วก็เป็นเทื่อแรก นะมานี่บ่เป็นเทื่อแรกนะ นะหลายเทื่อแล้วประมาณสามเทื่อ แต่ว่าเป็นเทื่อแรกที่ได้เว้ากับญาติโยมเป็นบรรยายธรรมกัน สิปรารภ หรือเว้าถึงเหตุที่ เคยมาให้ฟังนำ ก่อนอื่นขอ อนุโมทนากับ ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะท่านอาจารย์โก นะ เชิญว่าเจ้าวาดหรือประธานที่พักสงฆ์ก็ได้เพราะว่าท่านเป็นวัดเนาะ เป็นละติอ๋อเป็นวัดแล้ววัด วัดป่าบ้านตะเคราะห์ใต้ท่านอาจารย์โกเป็นเจ้าวาดกันเนาะ อาตมาตกข่าวได้เลยนะ วัดป่าบ้านตะเคราะห์ใต้เนี่ยอาตมา เดี๋ยวอนุโมทนาก่อน คล้ายๆกับสมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอุปัชฌาย์ อยู่นะที่วัดชนะสงคราม ตั้งแต่มีการประกาศให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลกนะประกาศ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จอดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามก็ได้จัด ให้มีการปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชา ตั้งแต่วันวิสาขะถึงอัฐมีนะ ก็จะมีการส่วนใหญ่จะเป็นการฟังเทศน์ทั้งวันนะ ฟังเทศน์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็จะตั้ง ชื่อหนังสือว่าพุทธบูชา ก็คือถือนั่นแหละคือคือไม่ออกญาติโยมบอก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ จัดปฏิบัติเพื่ออย่างน้อยที่สุดก็บูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อ ตอนเช้าฟังเทศน์ตอนบ่ายฟังเทศน์ตอนค่ำกัน เป็นการสนทนาธรรมหลังทำวัดเย็น แล้วก็จะมีปฏิบัติสมาธิช่วงตั้งแต่ ภาคเช้าเนาะตีสี่ครึ่งมาถึงสว่าง ตลอด ทีนี้พอหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จสิ้น มรณภาพแล้วกิจกรรม นี้ก็ยุติลงไป แต่ว่าส่วนตัวก็ยังรักษาไว้อยู่นะโยมนะ ยังรักษาไว้นะโยม ก็เลยมาจัด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดปีแรก อาตมาก็เลยจัดโครงการ ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ ตลอดปี แล้วก็ปลายปีก็จะมีปฏิบัติธรรม ต่อเนื่องเจ็ดวัน บาง บางปีกับ มาโคราชปีที่แล้วมาโคราชมาวังน้ำเขียวปีปีหกสิบหกขออภัย ปีที่แล้วไปเทพสถิตชัยภูมิ ตลอดทั้งปีปีปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีพิเศษ ก็หมดมือ บ่ค่อยเว้าเด้โยม อ่าโยมพ่อบ่ได้เว้า ไปฮอดแล้วมื้อเช้านัดเวลาไม่ออกแล้วก็ อย่างปีที่แล้วไปปฏิบัติที่พุทธมณฑล ไปหาหลบ หลบอยู่อาคาร พระไตรปิฎก หินอ่อน ได้ไปบ่ยังไง พระไตรปิฎกหินอ่อนอยู่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมน้องใกล้กรุงเทพ ไปฮอดยังไม่ออกรับ